สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะใน อี พี สองนะคะ ตามหัวข้อเลยนะคะ ทำไมธุรกิจอินดีมถึงน่าทำนะคะ ธุรกิจอินดีม อ่า ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อเจี๊ยบชนัดดาระวังการนะคะ เป็นคนเชียงรายค่ะ ตอนนี้แต่งงานอยู่ประเทศอิตาลีได้สามปีแล้วนะคะ ก็อยากอยากออกมาแบ่งปันค่ะ อยากออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับพี่ๆได้ฟังนะคะ ในเพจของโค้ชเจี๊ยบอินดีมนะคะ ก็อยากจะมาเล่าเรื่องราวค่ะ ว่าทำไมธุรกิจอินดีมถึงน่าทำ และทำไมเจี๊ยบถึงเลือกที่จะทำธุรกิจอินดีมตัวนี้นะคะ ธุรกิจของเราคือเป็นธุรกิจที่จัดตั้งคือโดยโดยคุณก้องอัครนิติพลนะคะ แล้วก็ทีมงานผู้บริหารมากความสามารถอีกหกท่านด้วยกันนะคะ เป็นธุรกิจ โปรเจกต์ปลดหนี้นะคะ เป็นธุรกิจอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้ ที่ช่วยเหลือเกษตรกรช่วยเหลือ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะ ให้ก้าวไกลไปทั่วโลกเลยนะคะ ให้เป็นที่รู้จักของทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ทำไมธุรกิจอินดีมของเราเป็นธุรกิจที่น่าทำนะคะ เพราะว่าธุรกิจของเราอะค่ะ พี่ๆสังเกตไหมคะว่า ยุคนี้ค่ะ จะมีแม่ค้าออกมาเป็นแม่ค้าออนไลน์เยอะมากค่ะ เยอะจนแบบว่าความต้องการขายมากกว่าความต้องการซื้ออะค่ะ แต่ธุรกิจอินดีมของเรามันไม่มีผลกระทบอย่างนั้นนะคะ ธุรกิจอินดีมของเราเหมือนเป็นสหกรณ์ค่ะ ที่รวบรวมคนเข้ามาขายของมาซื้อเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกของอินดีม แล้วก็ซื้อกินซื้อใช้แล้วก็ส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับ คนที่เขาสนใจที่อยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็บริษัทของเราได้ตัดพ่อค้าคนกลางออกนะคะ แล้วก็แบ่งผลกำไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ให้กับสมาชิกอินดีมนะคะ ปกติเราจะซื้อของใช่ไหมคะ ลองลองคิดตามดูนะคะ ปกติเราไปซื้อของเราก็ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางก่อนใช่ไหมคะ พ่อค้าคนกลางเขาก็เอากำไรตัวนั้นไปไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็แล้วแต่ที่เขาจะกำหนดราคาขึ้นมาเนาะ ส่วนอ่า ส่วนธุรกิจอินดีมอะค่ะ คือเราเป็นโรงงานผลิตสินค้าขึ้นมาเลย แล้วก็ส่งต่อให้กับสมาชิกเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบ่งผลกำไรตรงนั้นนะคะ ให้กับสมาชิกของเรานะคะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งที่ ธุรกิจอินดีมมีข้อแตกต่าง แล้วก็เป็นจุดเด่นของธุรกิจอินดีมว่าทำไมธุรกิจอินดีมถึงน่าทำนะคะ แล้วก็ส่วนข้อที่สองก็คือ ธุรกิจของเรานะคะ เป็นธุรกิจที่ ไม่ต้องสต็อกสินค้าค่ะ หมดปัญหาเรื่องการสต็อกสินค้าได้เลยนะคะ พี่ๆจำธุรกิจยุคเก่าๆได้ไหมคะว่า ถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างค่ะเราต้องสต็อกสินค้าเพื่อ เพื่อจะเวลามีลูกค้าเข้ามาซื้อค่ะจะได้ส่งต่อให้กับลูกค้าได้ไวและก็ถึงมือได้อย่าง ทันท่วงทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้ธุรกิจอินดีมของเราอะค่ะเขาตัดปัญหาตรงนี้ออกก็คือสมาชิกไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะแค่เราประชาสัมพันธ์แล้วก็ออเดอร์สินค้าเข้ามาในบริษัทนะคะบริษัทเป็นคนจัดส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าโดยที่ไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะคะถ้าของไม่ถึงหรือว่ามีปัญหาอะไรบริษัทก็สามารถจัดการเปลี่ยนแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าของเราได้ได้ตรงถึงมือเลยนะคะอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นข้อดีสำหรับการทำงานธุรกิจออนไลน์ตรงนี้นะคะอยู่ที่ไหนก็ทำได้นะคะไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ประเทศไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะคะก็สามารถทำธุรกิจอินดีมตรงนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เจี๊ยบอยู่ที่ประเทศอิตาลีใช่ไหมคะเจี๊ยบก็สามารถทำงานแล้วก็ออเดอร์สินค้าแล้วก็จัดส่งให้สมาชิกที่ไทยได้เลยนะคะเพราะบริษัทของเราเป็นผู้จัดส่งสินค้าเองนะคะแล้วนี่นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะขอแค่มีให้มีมือถือเครื่องเดียวเท่านั้นเองนะคะแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะพี่ก็สามารถทำธุรกิจออนไลน์ตรงนี้ได้แล้วนะคะ อ่า เจี๊ยบอยากออกมาเป็น หลักฐานที่มีชีวิตอีกคนนึงอะค่ะว่าธุรกิจอินดีมทำได้จริงๆแล้วก็เงินเข้าทุกๆวันศุกร์เลยนะคะวันนี้ที่เจี๊ยบไลฟ์อยู่ก็คือวันศุกร์นะคะเงินก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยอยากออกมาประชาสัมพันธ์ค่ะอยากออกมาแบ่งต่อบอกบอกต่อประชาสัมพันธ์เรื่องราวดีๆให้กับทุกๆคนได้รู้จักกับธุรกิจอินดีมให้มากขึ้นนะคะเปิดอกเปิดใจเข้ามาเรียนรู้นะคะว่าธุรกิจของเราเป็นธุรกิจยังไงนะคะแล้วก็สามอะค่ะธุรกิจของเราเป็นธุรกิจสีขาวนะคะถูกต้องตามสคบทุกอย่างเลยนะคะเราจดทะเบียนสคบแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่ๆสามารถโทรไปเช็คที่ศูนย์สคบได้เลยนะคะว่าธุรกิจของของอินดีมอะค่ะถูกต้องตามกฎหมายจริงไหมนะคะแล้วก็ ส่วนข้อที่สี่อะค่ะธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่สามารถมี passive income ก็คือถ้าวันไหนเราสมมุติว่าจะไม่ไม่สบายนะคะ แล้วก็ยังมีทีมงานเขาทำงานอยู่อะค่ะอันนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่า ไม่ทำงานก็ยังมีรายได้เข้ามานะคะเขาเรียกว่า passive income นะคะนี่แหละค่ะธุรกิจอินดีมมี passive income แล้วก็สามารถส่งต่อให้ถึงลูกหลานได้นะคะสามารถส่งต่อเป็นมรดกตกทอดไปให้ลูกหลานได้เลยนะคะอย่างเช่นวันหนึ่งนะคะถ้าเจี๊ยบไม่อยู่แล้วนะคะ รายได้ตรงนี้ค่ะก็จะสามารถส่งไปให้กับลูกเจี๊ยบได้เลยนะคะเขาเพียงแค่ซื้อซ้ำหรือว่าถ้าเขาอยากจะมาบริหารธุรกิจต่อเขาก็สามารถทำได้เลยนะคะส่วนถ้าเขาไม่สนใจทำธุรกิจตรงนี้เขาก็แค่ซื้อซ้ำแล้วก็รับรายได้ของตรงนี้ของเจี๊ยบไปได้เลยนะคะมันเป็นการธุรกิจที่ สุดยอดค่ะเป็นธุรกิจที่ผู้บริหารของเราออกแบบแล้วก็ส่งต่อให้กับสมาชิกแบบสุดยอดจริงๆนะคะแล้วก็เป็นธุรกิจที่น่าทำอะค่ะเจี๊ยบถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าทำแล้วก็จะมองหาธุรกิจที่มันจะเป็นรายได้ passive income อย่างเงี้ยเข้ามานานแล้วนะคะเพราะว่า ทุกวันนี้เราทำงานแบบ active income ใช่ไหมคะถ้าเราทำเราก็ได้เราไม่ทำเราก็ไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าอินดีมของเราอะค่ะถ้าเราทำมาสักระยะหนึ่งอะค่ะลองยอมเหนื่อยนะคะประมาณสามปีหรือห้าปีนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปใช้ชีวิตของเราแบบอิสระอะค่ะมีทั้งอิสรภาพทางด้านการเงินอิสรภาพทางด้านการใช้ชีวิตนะคะและยังมีอิสรภาพทางด้านเวลาด้วยนะคะเราจะไปไหนทำอะไรเราก็สามารถทำงานได้นะคะแบบนี้นะคะเป็นงานที่จะค้นหามาตลอดชีวิตนะคะเพิ่งมาได้เจอตอนอายุใกล้จะสี่สิบนี้แล้วค่ะ นั่นแหละค่ะก็อยากนะคะอยากส่งต่อแล้วก็อยากจะฝากธุรกิจอินดีมให้กับพี่ๆได้เปิดอกเปิดใจพิจารณานะคะอย่าเพิ่งเชื่อใครนะคะอย่าเพิ่งเชื่อเจี๊ยบนะคะให้ลองเอาตัวเองเข้ามาศึกษาดูก่อนเพื่อจะเป็นการพิสูจน์ว่าธุรกิจของเราน่าน่าน่าทำแล้วก็ส่งต่อได้แบบไม่ยากเลยนะคะเรามีการทำงานทั้งแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะใครถนัดทางออนไลน์ก็ไปทางออฟไลน์ได้เลยใครถนัดทางออนไลน์ก็มาทางออนไลน์ได้นะคะหรือว่าใครจะทำสองอย่างควบคู่กันไปด้วยนะคะก็ยิ่งดีเลยค่ะ นั่นแหละค่ะเป็นธุรกิจที่เราสามารถเรียนรู้นะคะพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาเลยนะคะทั้งการพัฒนา mindset ของตัวเองพัฒนาความคิดความอ่านของตัวเองนะคะปกติเราจะเป็นคนที่แบบว่า เราจะไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะคะแต่เรามาทำมาเราทำมาทำอินดีมอะค่ะเราจะกลายเป็นคนที่เรารู้ว่าเราไม่รู้อะไรแล้วเราควรจะเรียนรู้และศึกษาตรงไหนบ้างนะคะอย่างเจี๊ยบเองนะคะเป็นคนที่พูดไม่เก่งเป็นคนที่ สื่อสารไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดนะคะเป็นคนที่แม่พูดพูดไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ก็ต้องออกมาฝึกนะคะออกมาฝึกออกมาฝึกฝนตัวเองนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะเก่งเนาะอันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะคะที่เจี๊ยบออกมาก็คือจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเก่งแล้วก็จนกว่าจะ จนกว่าจะคล่องนะคะแล้วก็ส่วน ข้อดีอีกข้อหนึ่งของธุรกิจอินดีมก็คือ เป็นธุรกิจที่ เราไม่ต้องตื้อง้อขอขายนะคะเราไม่ต้องตื้อง้อขอขายใครเราแค่ สต็อกไม่ต้องตื้อง้อขอขายใครเราไม่ต้อง เราแค่ประชาสัมพันธ์นะคะเราแค่เป็นคนนำสิ่งดีๆไปให้เขาเล่าให้เขาฟังว่ามันดียังไงแล้วเขาจะได้อะไรจากการที่เข้ามาทำธุรกิจอินดีมแค่นี้เองค่ะแค่นี้เองจริงๆนะคะเราก็สามารถ สร้างรายได้ให้กับตัวเราได้แล้วค่ะแล้วตัวเราเองนะคะเป็นแค่คนบริโภคนะคะเป็นผู้ซื้อกินซื้อใช้นะคะเป็นแค่ผู้บริโภคนะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถสามารถมีรายได้แล้วก็สามารถเป็นอาชีพที่สุจริตอาชีพหนึ่งเลยนะคะถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะส่วน รายได้ ส่วนข้อดีข้อที่ข้อต่อไปนะคะข้อดีข้อที่หกของเราก็คือธุรกิจอินดีมนะคะเป็นธุรกิจที่มีผู้บริหารค่ะมีผู้บริหารที่น่าเชื่อถือแล้วก็ น่าเชื่อถือแล้วก็ เป็นผู้บริหารที่มากความสามารถค่ะ ที่เราสามารถไว้เนื้อเชื่อใจได้นะคะเขาบอกว่าก่อนที่เราจะทำอะไรนะคะเราก็ต้องมีความเชื่อใจก่อนนะคะเชื่อใจทั้งตัวเองนะคะว่าเราทำได้เนาะแล้วก็เชื่อ เชื่อใจในตัวผู้บริหารเชื่อใจในตัวบริษัทแล้วก็เชื่อใจในระบบนะคะเขาก็บอกเหมือนกับเขาบอกว่าเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจนะคะแล้วความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นมาเองเนาะส่วน ข้อ ของ ข้อดีของธุรกิจอินดีมข้อที่ข้อที่เจ็ดนะคะเป็นอาชีพที่ เรามาตอนต้นต้นสายนะคะเราจะได้เปรียบนะคะเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจอินดีมของเราค่ะเปิดขึ้นมาแค่สองปีนะคะเปิดขึ้นมาได้แค่สองปีก็มีสมาชิกทั้งหมดตอนนี้ แปดหมื่น กว่ารหัสนะคะ เรายังเป็นต้นสายอยู่นะคะเรายัง ได้เปรียบอยู่นะคะตอนนี้เขาบอกว่า รายได้ช่องทางเดียวไม่พอแล้วเนาะการมา ธุรกิจตอนนี้เป็นยุคของปลาเร็วกินปลาช้านะคะเราต้องพัฒนาตัวเองและนำตัวเองเข้ามาในยุคในโลกออนไลน์ให้เร็วที่สุดนะคะถ้าเรานำตัวเองเข้ามาได้นะคะเราก็ถือว่าเป็นคนที่สามารถ ได้เปรียบค่ะได้เปรียบทางธุรกิจนะคะเราก็ สามารถส่งต่ออะไรดีๆให้กับสมาชิกได้นะคะส่วน ข้อดีข้อที่เจ็ดของเราก็คือ เรา เป็นอาชีพเป็นรายได้เป็นธุรกิจที่ลงทุนต่ำนะคะคืนทุนไวแล้วก็ รายได้สูงนะคะของเจี๊ยบลงทุนไปที่ไซส์ L นะคะ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เจี๊ยบใช้เวลาในการคืนทุนแค่สามเดือนเองนะคะและหลังจากนั้นก็คือกำไรหมดเลยนะคะเจี๊ยบใช้เวลา เป็น manager ใช้เวลาในการขึ้นตำแหน่ง manager เป็นมนุษย์เงินแสนในเวลาแค่หกเดือนเองนะคะเห็นไหมคะว่า จาก สองหมื่น กว่าบาทกลายเป็นมนุษย์เงินแสนได้ภายในห้าเดือนไม่ไม่ ไม่น้อยเลยนะคะสำหรับเทียบกับคนที่ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนจะไม่มีประสบการณ์ด้านการขายตรงหรือว่า เอ็ม แอล เอ็ม แบบนี้มาก่อนเลยนะคะ แต่เจ๊ก็สามารถทำได้นะคะพี่ๆไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะทำไม่ได้ทำไม่เป็นนะคะบริษัทของเรามีโค้ชมีครูคอยสอนแล้วก็จับมือให้พี่ๆทำ จนกว่าจะเป็นนะคะแล้วก็ออกไปส่งต่อได้เนาะตัวนี้ก็เลย เป็นอะไรที่แบบมันมันว้าวมากอะค่ะมันดีมากๆจริงๆนะคะส่วนข้อดีข้อที่แปดก็คือ เอ่อบริษัทของเราสนับสนุนสินค้า โอท็อป มาแล้วค่ะให้ไปไกลทั่วโลกเลยนะคะสนับสนุนเขาบอกว่าสินค้าของไทยอะค่ะเป็นสินค้าที่ดีและมีคุณภาพนะคะแต่ขาดแค่ว่าคนสนับสนุนขาดแค่คน support นะคะ ก็เลยคุณก้องเขาก็เลยได้เล็งเห็นค่ะว่าสินค้าของเรานะคะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพก็เลยได้สนับสนุนค่ะแล้วก็แต่คน อ่าแล้วก็สนับสนุนสินค้า โอท็อป ให้เข้ามาขายในธุรกิจอินดีมนะคะแต่สินค้าตัวนั้นต้องมีอย.แล้วก็จดทะเบียนพาณิชย์ให้ถูกต้องนะคะเพราะบริษัทของเราถูกต้องตามกฎหมายเนาะเราก็ต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องนะคะแล้วก็สามารถส่งออกได้ส่งออกไปต่างประเทศได้นะคะถ้าธุรกิจของถ้าสินค้าของเรามีอย.ค่ะเราก็สามารถส่งออกได้ด้วยนะคะนั่นแหละค่ะ ก็เป็นข้อดีทั้งหมดทั้งเก้าข้อของธุรกิจอินดีมนะคะว่าทำไมธุรกิจอินดีมถึงถึงไม่น่าทำนะคะนี่แหละค่ะเป็นทำไมเจี๊ยบถึงได้เลือกตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจอินดีมตรงนี้นะคะเป็นการสรุปทั้งหมดเก้าข้อนะคะว่า อินดีมของเราน่าทำยังไงกันบ้างนะคะ ก็เลยอยากจะแบ่งปันค่ะอยากจะแบ่งปันเรื่องราวให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะว่าธุรกิจอินดีมของเรา ทำไมต้องเข้ามาทำด้วยนะคะแล้วก็ยุคนี้นะคะเป็นยุคที่ รายได้ช่องทางเดียวมันไม่พอจริงๆนะคะเราต้องหารายได้เสริมแล้วก็เป็นรายได้ที่ passive income ด้วยนะคะไม่ใช่ว่า active income วันไหน active income เราหมดแรงเราไม่มีแรงเราก็ไม่สามารถ ทำต่อได้นะคะส่วน ธุรกิจอินดีมหรือธุรกิจเครือข่ายแบบนี้ค่ะเรายอมเหนื่อยแค่สามปีห้าปีนะคะหลังจากนั้นเราก็เก็บเกี่ยวความสุขของเราได้เลยนะคะไม่ใช่ว่าเราไม่ทำนะคะแต่เราทำแบบไม่เหนื่อยอะค่ะเราจะทำแบบไม่เหนื่อยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจธุรกิจอินดีมหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถทักเข้ามาในข้อความด้านล่างนี้เลยนะคะหรือว่าโทรเข้ามา add ไลน์ของเจี๊ยบมาก็ได้นะคะเดี๋ยวเจี๊ยบทิ้งอ่ะ add ไลน์ add ไว้ข้างล่างนะคะก็วันนี้ก็แค่ออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆตามหัวข้อค่ะว่าทำไมธุรกิจอินดีมถึงน่าทำและทำไมเจี๊ยบถึงตัดสินใจเข้ามาทำในธุรกิจอินดีมนี้ด้วยนะคะแล้วก็ที่ตัดสินใจเข้ามาอีกอย่างก็คือน่าจะเป็นเพราะว่าพิษโควิดนะคะเพราะว่าพิษโควิดมันทำให้เราได้ทำให้เจี๊ยบได้ตระหนักนะคะว่าไม่ว่าอะไรก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ในโลกใบนี้นะคะ จากปกติเรา บินกลับไทยจะบินตอนไหนก็ได้นะคะกลับกลายเป็นว่า เราไม่สามารถเดินทางได้สะดวกนะคะแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบเสี่ยงนะคะเสี่ยงทั้งต่อโรคภัยเสี่ยงทั้ง ต่อการติดโรคคือเสี่ยงทุกอย่างอะค่ะเสี่ยงต่อการตกตกงานเสี่ยงต่อการล้มละลายทุกอย่างเลยนะคะคือมันทำให้เราทำให้เจตระหนักค่ะว่าเราต้อง มีรายได้หลายๆทางเข้ามาเพื่อ support ตัวเองนะคะไม่ให้ตัวเองลำบากตอนที่เกิดวิกฤตอะไรต่างๆนะคะ เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตแต่การใช้ชีวิตทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินนะคะการดำรงชีวิตทุกอย่างนะคะทุกวันนี้ก็ต้องใช้เงินทุกบาทเลยนะคะไม่ว่าจะทำอะไรเดินออกบ้านไปก็ใช้ตังค์แล้วนะคะ เติมน้ำมงน้ำมันรถก็ใช้เงินหมดนะคะก็อยากจะให้ทุกคน หาช่องทางหาช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มนะคะอยากให้ทุกคนพิจารณาธุรกิจอินดีมตรงนี้ไว้ด้วยนะคะใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ก็มา แบ่งปันเรื่องราวดีๆไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ